กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนทางฝั่งไทยฝั่งลาวยุโรปและทั่วโลกมื้อนี้คุณแม่แมรี่สาวอีสานกินแซ่บสิมาชวนพี่ชวนน้องกิน ส้มตำหนวดปลาหมึกทาโกะโจ๊ะโจ๊ะเผ็ดเผ็ดแซ่บๆนัวๆจ้า พี่น้องจ้าเพียหนวดบักใหญ่จ้ามาน้ำลายไหลแตกโจกโจกนำอีแม่จ้า กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้า ที่ติดตามอีแม่จ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ในเด้อจ้าเด้อ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่นำจ้า ผิดพลาดประการใดแม่กราบขอโทษขออภัยอย่างสูงจ้า ขออาราธนาพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก ดลบันดาลให้เพื่อนๆทุกๆท่านพร้อมครอบครัว มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวยเจริญในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้า สาธุสาธุจ้า ผิดพลาดประการใดแม่กราบขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ อีแม่ก็กลับไปเยี่ยมบ้านพี่น้องสุผู้สุคนอาจจะช้าจะเร็วอีแม่ก็ไปคือเก่าจ้า ฝากติดตามกันในเด้อจ้าเด้อจับมือกันแน่นๆจ้าพี่น้องจ้าฮักกันโดนๆจ้า Good morning, good afternoon, good evening, my dear friend. Thank you everyone. Thank you everywhere. Thank you for watching my video. Thank you so much. Thank you for support me. Please subscribe, like and share my video. Thank you so much for your comments, everyone, everywhere. Have a nice day. Have a great day. Have a wonderful day. Have a lucky day, my dear friend. Thank you everybody. See you next video. Thank you so much. Thank you. กราบขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อที่ติดตามอีแม่จ้าฮักกันแน่นๆคือจังข้าวเหนียวนึ่งบ้านเฮานี่ละจ้าเด้อเพียมาน้ำลายแตกโจกโจกนำอีแม่จ้านี่ละจ้าแนวมักอีแม่กินได้ซุมื้อซุเว็นละจ้าตำบักหุ่งจ้ากินแล้วบ่เบื่อจ้าพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ได้จ้า กินเพียวๆก็ได้แต่ว่ามันเจ็บท้องแสบท้องมันก็อันกินได้อยู่จ้าพี่น้องจ้าแต่ว่าสุขภาพเฮาก็ต้องดูแลนำเฒ่าแล้วจ้ะถ้าเป็นวัยรุ่นอีแม่สู้ตายจ้ะบ่ต้องกินกับข้าวเหนียวเลย กินนี่ล่ะสองถ้วยสามถ้วยสามครกสี่ครกกินอยู่ผู้เดียวน่ะจ้ะพี่น้องจ้ากราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อจ้าที่ติดตามอีแม่จ้ารักนะจ้ารักทุกคนจ้ารักกันโดนๆจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า พี่น้องจ้า สวัสดีจ้ากราบขอบพระคุณอย่างสูงจ้า